Waking up with the sunrise, feeling free. Packing my bags, it's just you and me. Hitting the road, leaving worries behind. Every mile we go, it's a treasure we find.
สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวัน หยุดนักขัตฤกษ์เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม แต่วันนี้มันเป็นวันพุธ คนที่เนี่ยมาเรามาเที่ยวกันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มานอนที่นี่คืนนึง พอดีพรุ่งนี้ไม่มีงาน ก็เลย หาเรื่องนอนสักคืน <laughs> วิวดีอ่ะ แต่อากาศก็ อืม ตอนนี้คือยังร้อน สี่โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวให้ดูวิว เรายังไม่ได้กางเท้า รถเรา แดดมันร้อนอะเลยยังไม่กาง เดี๋ยวรอสักพักไม่รู้ว่าคืนนี้จะฝนตกหรือเปล่า มีเจ้าที่มาช่วยเจรจา เอ๊ะ
ของพื้นที่ คุม คุมเขตนี้ คุมเขตนี้
รอนะ คุยกันรู้เรื่องเหรอ
ไอ้เจี๊ยบนู่นมันเขาใหญ่
ดู <laughs> ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ จะติดใจสาวไม่ได้นะ เราตัวผู้ หมามันร้อนเนาะ เอ้า เอ้า ไปแล้วไปแล้วเน่นฉี่ใส่ซะด้วย เรียบร้อย <laughs> มากำหนดอาณาเขตแล้วอะ ค่ะ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขาคิดค่ากางเต็นท์เป็นรายหัวนะคะ คนละ แปดสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะกางออนนิ่งที่รถกันค่ะ แต่ตอนนี้เราจะพาไปเดินสำรวจห้องน้ำดูก่อนค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะ เดี๋ยวเรามากางออนนิ่งกันค่ะ ออนนิ่งอันนี้เราเพิ่งใช้งานเป็นทริปแรกเลยนะคะ แล้วก็เป็นการกางครั้งแรกด้วยค่ะ
ออกเดินทางในเช้าวันใหม่ ลมพัดเบาๆท้องฟ้าสดใส ไม่ต้องคิดมากมาย I don't care เพราะฉันมีแค่ใจที่จะไปเพลินไปกับวิวที่สวยงาม ไปเจอสถานที่ใหม่ๆ ให้หัวใจทุกความรู้สึกดีดีที่ได้จากการเดินทางจะเก็บไว้ในใจตลอดไป ฉันมีความสุขมากมาย ไม่สนใจอะไร I don't care แสงแดดอุ่นๆทะเลใสใจเธอเปล่าบนหาดทรายเหมือนฝันมีใจฉันและเธอพร้อมเดินไป I don't care ปล่อยใจพาเราไปทุกที่เพลินไปกับวิวที่สวยงามไปเจอสถานที่ใหม่ๆให้หัวใจทุกความรู้สึกดีดีที่ได้จากการเดินทางจะเก็บไว้ในใจตลอดไปฉันมีความสุขมากมาย ไม่สนใจอะไร I don't care เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มี ทุกวันที่เราได้ใช้ด้วยกัน ไม่ มีอะไรที่ต้องห่วงหรือคิดมากบอกเพราะวันนี้คือวันของเรา เพลินไปกับวิวที่สวยงามไปเจอสถานที่ใหม่ๆให้หัวใจทุกความรู้สึกดีดีที่ได้จากการเดินทางจะเก็บไว้ในใจตลอดไปฉันมีความสุขมากมาย ไม่สนใจอะไร I don't care เพราะทุกที่ที่เราไปคือความสุขที่หาไม่ได้จากที่ใดในวันหยุดนี้ฉันมีแค่ใจและพร้อมจะท่องเที่ยวไป I don't care.
ดีใจจังกว่าจะกางเสร็จ เย้
ตรงเนี้ย เห็นเห็นที่นิ้วจิ้มจริงๆด้วยเป็นรุ้งนะตัวเองถามก่อนว่าแสดงว่าตรงนั้นฝนตกแน่เลยใช่ไหม
อืม
อื
ละอองฝนไม่ใช่
มเป็นรุ้ง
ฝนนะ
สวยสวยตรงนั้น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 ไปเดี๋ยวเราเอาเก้าอี้ ลงตรงนี้ก่อน
Good job.
โชคดีมากกางเสร็จปุ๊บฝนลงเม็ดปั๊บเลยเนี่ยชี้ชะชี้ชะ ไม่รู้เห็นไหม <laughs> ยืนอยู่ข้างในได้ยินเสียงฝนตกเอาเก้าอี้มาตรงนี้เดี๋ยวเปียก มีหน้าเห็นว่าทางนู้นทางนู้นรุ้ง มีรุ้งไง ว้าว จะได้เทสเลยอะว่ามัน ใช้ได้ไหม เสร็จแล้ว กางทับเสร็จแล้ว หกโมงพอดี ตั้งเตากระทะรอแล้ว ตั้งเตากระทะรอแล้ว ชึบชึบ ชึบนี่ อย่างอื่นแล้วไง
ค่ะทุกคนวันนี้เรากินมื้อเย็นกันเร็วค่ะ เราตั้งกระทะย่างเนื้อกันแต่หัววันเลยค่ะ
ข้างนอกข้างนอกอากาศก็จะเป็นแบบ จริง วันนี้เรากินเนื้อย่าง ไม่ได้ทำอะไรเยอะ ของบนรถเต็มเลยเห็นไหม แวะซื้อที่ตลาดมา หนาว เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำต้องล้างหน้าก่อนเช็ดเครื่องสำอางก่อน อาบน้ำเสร็จแล้ว <laughs> อาบน้ำกันเสร็จแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้กี่โมงแล้วอะ ทุ่มปะ เท่าไหร่
สองทุ่ม
สองทุ่มสองทุ่มแล้ว วันนี้กินข้าวเร็วมากเลยอะ อากาศดี ขอกินผลไม้หน่อยนะ ชี เดี๋ยวมากิน อันนี้กัน อืม หวานเจี๊ยบเลย ไม่ต้องใช้พริกเกลืออะไร หวานมาก หวานมาก อร่อย
หมุนเหรอ
อันนี้โจ๊กรอบดึกใช่ นี่ กระติกน้ำร้อนนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะ ตั้งแต่ กี่โมงอะตั้งแต่ก่อนออกมา เดี๋ยวจะให้ดูความร้อน ไม่อยากจะพูด อ่ะลองดูเทใส่นี่ก่อน ร้อนมือไหม โอ้ยร้อน ชิมหน่อย
เทลงไป
นี่เอาที่พี่เทเลยเอาเท่าไหร่เทนี่เท ร้อนปากพองอ่ะ พอเช้าก็กลายเป็นน้ำอุ่นใช่พอแล้ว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 
ใช่เหรอมันร้อนเหรอเนี่ย ร้อนเหรอ
เอาเอามือจิ้มลงไปดูดิจะได้รู้ว่าร้อนหรือเปล่า <laughs> เอามือจิ้มลงไปดูจะได้รู้ว่า นะครับ อืมมันร้อนจริงมันเก็บนานมากเลยนะ นี่อันนี้ ซื้อมา ซื้อถูกด้วยนะนี่ มันเป็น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 ขายของซะหน่อย ไม่ใช่ขายของหรอกพูดเล่น นี่ กาน้ำร้อน ซื้อมือสองมา เป็นของญี่ปุ่น แต่ร้อนเก็บความร้อนดีมาก เบอร์วังสองวันอะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วนะ ร้อนเปิดแอร์ เตรียมพร้อมนอนได้ เปิดพัดลมช่วยหน่อยมันร้อนจริงๆนะ พัดลมนะนี่เห็นไหม แต่น่ารักมากเลยนี่นี่ที่เก็บรองเท้าในรถนะ เพราะถ้าถอดรองเท้าไว้ข้างนอกบางทีมันจะมีหมา หมามันจะคาบไปเล่นหรือไม่ก็เปียกฝนอะไรประมาณนี้ อันนี้มีที่รองเท้า ส่วนโถฉี่เราจะอยู่ใต้นี้ฉุกเฉินเราก็ฉี่ได้ นี่มีพัดลมใหม่ของเล่นใหม่ของเราพัดลมช่วยแอร์ช่วยให้แอร์ทำงานได้ดีเลิศ จัดรถใหม่รถแม่งขึ้นเยอะเลยอะแต่ไฟเสียนะเนี่ย มันปกติมันจะมีรอบ มันขาด น่าจะตอนรื้อรถทำอ่ะ มันน่าจะขาดอยู่บริเวณตรงเนี้ย ใช่ เดี๋ยวต้องแก้ใหม่ มันจะมีไฟ ทั้งรถ ตอนนี้เก้าโมงเช้าแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะออกแล้วไปเที่ยวแถวๆเนี้ย นั่งกินกาแฟกันอยู่ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศรอบๆ ถือว่าอากาศดีนะไม่ร้อน แต่ก็ไม่ได้เย็นมาก เพิ่งเก็บรถกันเสร็จ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็เก็บโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ขึ้นรถกัน อืม ดู
ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บของขึ้นรถกันแล้วเราไปขับรถออกไปเที่ยวกันนะคะ ภายในเขื่อนนี้แหละค่ะ ดูว่ามีอะไรบ้าง
กางเกงน่ารัก
นี่ปลาร้า
ฮะ บ้านเราเพิ่งมีปลาร้าทอด อันนั้นคือหน่อไม้ไข่พิซซ่าเส้นหมี่โคราช โอ้มะละกอลูกเบิ่มเริ่มเลยอุ๊ยมันแก้วไหมล่ะ เฮ้ยตรงนั้นไปเดินนะเดี๋ยวเราเดิน
เข้าไปทางนี้
เออเดี๋ยวล็อกรถละ
พริกพริก
เดี๋ยวน่าซื้อนะ ซื้อกลับไปกินบ้านเลย
อันนี้พริกอะไรครับ
ยี่สิบครับ
เขาเรียกพริกอะไรฮะ
พริกสวนครับ
พริกหนูสวนเหรอ
พริกขี้หนูสวน
ครับ
เอาไว้นะเออเดี๋ยวซื้อแล้วฝากไว้
ได้เออนะเอาเอามะเขือนี้นะ
เอาดิ
หรือว่ามะเขือนี้
อ่า
ม่วงเหรอ
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าน่าจะม่วงกลัวมันเม็ดเยอะ
เหรอเยอะไหมฮะ
อันอันนี้เหมือนกันแต่ว่าคนละสีแต่ว่ามัน
แล้ว
อืม
จะทอดจะผัดจะแกงได้หมด
แต่พี่อยากได้แบบไหน
อันนั้น
เออแล้วก็อันนี้กับอันนี้ จ่ายตังค์ไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเอา
เอานะ ลูกตาลด้วยเนาะ ลงอย่างนี้นานเปล่า
นานยันเย็น
แออาหารปลาไหม ไปดูปลาดิพี่ปันเดินไปดูสิ
เขาห้ามจับปลาเนาะ
อืมต้นหูกวาง
โอ้โห ปลาอะไรอ่ะ
นี่เราให้อาหารปลา เดี๋ยวน้องมาให้อาหารปลา
ตัวใหญ่ๆปกติมันมีตัวใหญ่ๆน้ำมันขึ้น
ไม่ได้
ของก็ไม่ได้ถูกอ่ะเม็ดทานตะวัน เม็ดทานตะวันซื้อมันยี่สิบบาทนิดเดียว ไม่ใช่ล้างเดินวน
เขาปิดประตูฝั่งนี้ไว้
เนี่ยรูปที่ในหลวงมาเปิดทำแล้วก็ อะไรกัน หมดเงินแค่เท่าไหร่
ตอนนี้เราออกจากเขื่อนป่าสักกันแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน <laughs> เดี๋ยวผ่านตรงไหนก็แวะตรงนั้น ค่อยๆไป ไม่ได้แพลน เที่ยง สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่ง กำลังออกมา แต่ร้อน
อืม
นี่กล้วย กล้วยใหญ่ๆ กล้วยใหญ่ๆ กล้วยแตงโม มังคุดอะไร วันนี้เป็นวันพฤหัส ไม่ใช่วันเที่ยว คนก็จะไม่เยอะ เพราะเป็นวันทำงานปกติไม่ใช่วันหยุดเนาะ จะเงียบๆหน่อย <laughs> เราก็จะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแวะตรงไหนก็ตรงนั้น เพราะว่าไม่ได้แพลนอะไรไว้เลย เดี๋ยวเราจะไม่แวะแล้ว
นู่นเนี่ยอุบัติเหตุ เนี่ยอุบัติเหตุตรงนี้
อุบัติเหตุนะ เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันเลย เราจะไม่แวะแล้ว จะไปธุระกันต่อ
Waking up with the sunrise, feeling free. Packing my bags, it's just you and me. Hitting the road, leaving worries behind. Every mile we go, it's a treasure we find.